สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะสามนะ ความลับนะคะในการตั้งเป้านะคะ แล้ว ตั้งเป้าให้เร้าใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เชื่อว่ามันเป็นไปได้แน่นอนกับเป้าหมายที่เราตั้งนะคะ อ่า วันนี้คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่กำลังอยากทำอะไรแล้วก็ยังไม่ได้ตั้งเป้าเลยหรือแม้กระทั่งอยากจะเข้ามาขายของออนไลน์นะคะ ไม่เคยขายของออนไลน์นะ เป็นคนที่สนใจอยากจะมาทำอาชีพออนไลน์นะ อยากจะทำควบคู่กันกับทำงานประจำหรือแม้กระทั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะที่จะมาให้เคล็ดลับ แต่ก่อนพี่ไม่เรียนรู้ลึกขนาดนั้นที่ตั้งเป้าก็ลุยก็ทำเลยเนาะ อ่าแนะนำตัวเนาะพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยขายสินค้าออนไลน์มาเยอะนะ ขายครีมขายกันแดดนะ อืม ได้กำไรหลากหลายหมื่นเนาะทุกคน ขาย Apple Detox เนี่ยได้เดือนละห้าร้อยซองเจ็ดแปดเดือนเนาะ อ่า ที่เราเคยทำมาได้ ขายกระเป๋าขายน้ำหอม ขายอะไรมาหลายอย่าง ขายสังขยาก่อนหน้านี้ขายสังขยา ขายขนมไทยเนาะ ด้วยความที่เราเลี้ยงลูก แต่จริงๆอ่ะเราตั้งเป้าของเราไว้แล้วว่าเราจะทำ ไปข้างหลัง ไปข้างหลัง เราอ่ะ ขายสบู่ล้างหน้าอยู่แล้ว เราตั้งเป้าเป็นเจ้าของแบรนด์ขายสบู่ล้างหน้าของตัวเองอยู่แล้วเนาะทุกคนด้วยการสร้างตัวตนก่อนเนาะ อ่ะ เราจะมาแบ่งปันนะ ข้อที่หนึ่งค่ะนะ อาจจะมันเป็นคลิปสั้นที่ไวเนาะสามนาที ในแอปนี้แค่สามนาทีหนึ่งเลยค่ะ ให้เราเนี่ยค่ะ โปรแกรมจิตหรือการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองก็ได้ค่ะ ให้เราโปรแกรมจิตนะคะ ขอบคุณตัวเองค่ะ ให้มั่นใจนะ ขอบคุณนะ สมองสุดอัจฉริยะที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณเส้นผมนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณหูนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณมาก ต่อไปนี้ฉันจะฟังแต่เรื่องราวดีๆที่นำพาให้ฉันไปประสบความสำเร็จ ขอบคุณผิวหน้าของฉันที่ทำให้ฉันหน้าใสหน้าเนียนหน้าเด็ก ไม่ว่าฉันมีปัญหาอะไรฉันก็ดูแลตัวเองให้ผิวพรรณของฉันดีขึ้นได้ ขอบคุณจมูกนะ ที่สูดเอาแต่ออกซิเจนดีๆมาเลี้ยงร่างกาย ขอบคุณ ฟันของฉันนะที่เคี้ยวข้าวได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณรอยยิ้มของฉันที่ตาตึงหัวใจผู้คนมากมาย ขอบคุณวันนี้หัวใจฉันยังเต้นตุ่มๆอยู่เลย ขอบคุณตับไตปอดที่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณกระดูกน่ารักนะ ที่ต่อกันได้อย่างดีเยี่ยม พอเราใส่ คำรู้สึกว่าเรารักตัวเองแบบนี้ไปแล้ว ให้เราโปรแกรมจิตค่ะ ว่าเราอยากเป็นคนแบบไหน ฉันอยากสวย น่ารักหล่อในแบบที่ของเราอยากจะเป็น หรือแม้กระทั่งฉันเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่ ฉันเกิดมาเพื่อทำความดี ค้าขายดี ร่ำรวย มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ให้เราโปรแกรมจิตเข้าไปในสมองนะคะ ข้อที่สามนะ สวมกันเป็นว่า สมมติว่าคุณตั้งเป้าว่าคุณอยากมีรายได้ ห้าหมื่นบาทขึ้นไปต่อเดือนใช่ไหม คุณก็รู้สึกไปเลยว่าคุณได้ห้าหมื่นนะคะ เรียบร้อยแล้ว หรือคุณตั้งเป้าอยากได้แสนอยากได้ล้าน คุณก็รู้ไปเลยว่าฉันได้เงินล้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงมือทำ แล้วก็ไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังนะ ว่าเราอยากได้เป้าหมายรายได้เท่าไหร่นะ ส่วนนี้อย่าไปเล่าให้ใครฟัง แล้วก็เขียนเป้าให้ละเอียดว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราอยากมีรายได้วันละเท่าไหร่